ลาพักร้อน
มึงเป็นอย่างมึงคือกินพร่ำเพรื่อกะทิครับอะไรไหนอะให้ไปเอาลิปสติกตะกี้นี้
มันมีแต่แบบไอ้แท่งเก่า
เอาเหรอ
แม่นครับ
มันเป็นอย่างเบิ้งตา ดูตามัน
คือรอเถอะน้องเจ้า
กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ากูก็เห็นมึงกินมือเจ้าขาขอ200,000ใจเนี่ย
เอาขอ200,000 ใจนี่
ขอ 200,000ใจเนี่ยค่ะ
มาเจ้าขอ200,000ใจให้ข่อยนี่ เจ้ามีน้องรอเนาะ
มันเป็นยังไงแก้วมันเป็นยังไง กินให้หู้จากพ่อกินให้หู้จากเสา
ผู้ใด
มึงนั่นล่ะ
มึงเจ้าจะ
กินเบิดปันใดแล้วเอา
บ่3-4 ขวดเอง
3-4 ขวดมูเจ้าขาเบิงเป็นไรก็มันกินตั้งแต่เมื่อคืนมันกินเมามันเมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ จนมาตอนเช้ามูเจ้าขา มานานยังไม่แจ้งเตือน มาโดนแล้วค่ะมันไม่แจ้งเตือน ขอ200,000ใจเนี่ย มันก็ยังไม่หยุดกินจนตอนนี้ตะกี้นี้เรียกกะทิเข้ามาถามว่าเขาหยุดกินยังกะทิบอกว่ายังก็เลยถามไปว่ากินมันกินตั้งแต่เช้าเหรอ
อันนี้บ่ได้ถอนครับ
มันเกิดจากอะไรแก้วนั่นคนอื่นเขาถามมันเกิดจากอะไรแก้ว
อ๋อบ่ได้เกิดจากอย่างครับผมเฮ็ดงานเมื่อวานนะครับผมตัดหญ้าตก
มึงตัดหญ้ามึงก็ตัดหญ้าตอน4 โมงเย็นแล้ว
ก็น้องมันมา
ก่อนหน้านั้นมึงทำอะไร
ก็น้องมาเนาะ
ผู้ใดมาต่อไปนี่ กูจัดการยี่หลี
เออไปเอิ้นอาบอยมาบ่คุณ
ปะ อกหักเป้าเขาบอกสิมาอกหักอีหยัง
คันอาบอย คันอาบอยเขามานะอาบอยหาเมียใหม่ได้เลยเด้
โอ้ยยาถอดแต่ปานนี้กูก็ปวดหัวแล้วขนาดคิมโฮแขวหักหักนั่นยังมีแต่ภูมาก
เออเดี๋ยวข่อยไปเอิ้นมันมาก่อน
ไม่ต้องไป
บอย บอย เอ้ยมึงเอิ้น เอ้ยมึงเอิ้น
เอามาเป็นประเด็นอีก
นะ
อีหลีมันกินแบบว่าทุกคนเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย
บอยหลาบ่ได้กิน
มันกินตั้งแต่เช้า
หลาบ่ได้กินเนี่ย
กินตั้งแต่เมื่อมันบอกว่าเมื่อคืนนี้มันกินหมดไปลังครึ่งมันบอก ลังครึ่งขวดใหญ่นะไม่ใช่ขวดเล็ก ทุกคนขาขอ200,000ใจแล้วมันก็กินมันกินไม่หยุดมันมาเมื่อเช้านี้มันมานั่งอ้วกอยู่หน้าบ้าน หากแตกบาทนี่ล่อให้น้องไปซื้อเบียร์มาถอน พ่อถอนแมงยังไหนถอนจนหอด5 โมงแลง6 โมงแลงแล้วนี่ตอนนี้ยังว่าเจ้าถอน กูแนมออกไปก็เห็นย่ำใดก็ ขวดเขียวตั้งยะแนมออกไปก็มีแต่ขวดเขียวตั้งมึงเป็นอะไร
เอาเจ้าถามน้องเลยเจ้าถามน้องเจ้าเลย
เบิ้ง กินจนหน้าแดงหน้ากำหน้าดำเบิดบักฮาเฮ็ดงานตากแดดหน้าแดงยังสี่กูบวาเลย มึงเป็นหยัง มึงนั่นล่ะมาถามว่าไผอยู่มองนี่
เอา
มึงกินตั้งแต่คืน
เออเอามาเอามา
นี่เอามาบัดนี้ลูกพี่ลูกน้องกูก็มีแต่ผู้ชายอีกวันนี้
อีหลี
มูมึงเป็น
เอา
สวัสดีครับ
เห็นบ่
ไปกันเลย
อายเพิ่นมึงอยากอายย้ำกูด่านี่เป็นยัง
เอ้ยบอกว่าคันออกไล่ออกหน้ากล้องเอ้ยซื้อให้อีก6 ขวดเนี่ยเอ้ยบอกว่าให้
มาเป็นยังมาบอกใกล้ๆกู
อีหลี
อีหลี สร้างหรือยัง
บ่
เมื่อเช้ามึงคือว่ามึงพากันถอนพอถอนแมงตีถอนหอดคำหอดปานนี้
เกินมาฝัง
กูเป็นอาซังอีหลีเด้เอามือเจ้าขาเนี่ย กินจังสี่มันกินบ่ได้เด็กแก้วกินแล้วกินฮอดปานนี้กินจนฮอดคำปานนี้ กินตั้งแต่เช้า คันมึงสิเช้ากินบ่
บ่
คันมึงบ่เช้ากิน มึงไปลิ้นมาให้กู กินน้ำ
เอา
บ่ได้ <laughs> เออ
พร้อมเสมอ
คันมึงสิกินฮอดปานนี้เอามาให้กูกินน้ำ
พร้อมเสมอ เห็นบ่น้องน้องข่อยรอบ่มาเจ้า ความรอก็บ่แตกต่างจากอ้ายเลยเด้
เจ้า
อีหลี
เออ มึงไปลิ้นมาเอามาให้กูเป็นขวดเลยคันมึงบ่เช้ากินน่ะ
พริกไปเอาไหมในตู้เย็น
ไปเอามาให้กู
หมดแล้วในตู้เย็น
กูจะกินน้ำ
เบิดแล้ว
เอ้ยกูละเงิดหลาย สิแตกพ่อสิแตกแมงตีสแตกคักสแตกแน่
เอามาเจ้าเขาสองเซนใจเนี่ยฉันทอดสองเซนใจปุ๊บไปจบไล่เลย
กูเงิดหลาย เอามาบักบอยมึงเอามา เอามาเป็นขวดให้กูเด้อ
เออ
บอสัน มึงวงแตกเด้
หนักไปอ้อมชัว
โอ้ขนาดแม่โอ้ง่ายเชียมีขวดกับแกกลางเองเลยแม่โอ้โอ้แม่โอ้เท่าแล้ว จริง
อีหลี
ยังคนบอกว่ายังไม่ให้ยังไม่เอาไอ้ไปเอามาให้อีกบ่
ยังไม่ไปลินมาให้อีก
ไปใส่นออยู่เฮือนครับผม เจ้าเริ่มเสพติดขึ้นหนูเจนแล้วเดี๋ยวนี้แต่งหน้าอยู่เฮือนเนี่ย แต่งหน้าแล้วกัน
กูบ่อยู่
เจ้าสิไปใส่
ไปใส่ก็ได้กูใหญ่แล้ว
เออบอกหวานคนบ่มีลูก มาเขียบไปใส่มาเขียบไปใส่บุ๊ เอามาเจ้าฮอดสองแสนใจปุ๊บ
บ่ฮอดมึงก็ไปใส่ก็ไปไปแก้วไปบ่ฮอดก็สร้างไปไปไป บ่ต้องให้ฮอดดอกไปมึงอย่ามาขอ200,000ใจแล้วมึงสิไปมึงมาต้องให้ฮอด
ฮอดสองแสนใจ
มึงไปเลยไป ไป
มันไม่แต่งหน้าตั้งแต่เช้าบ่นี้
มั่วหนูก็เห็นว่าแม่ออกไปธุระมา
แต่งหน้าตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จบ่
เออ
บอยมึงหาเมียไม่เลยเลยบอย